ครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องตัวเก็บประจุนะครับ ก็เป็นที่รู้กันว่าไมล์ fortuner ไมล์ vigo ไมล์รถ Innova ที่เสียนะครับ ก็เพราะว่าตัวเก็บประจุหมดอายุนะครับ ตัวเก็บประจุแบบนี้นะครับ แต่ว่าที่มากับตัวรถยนต์เองไม่ได้เป็นตัวแบบนี้นะนะครับนะฮะตัวแบบนี้มันเป็นแบบ <coughs> ให้ให้เราใช้มือประกอบนะครับ ใช้มือประกอบใช้โคนบัดกรีนะครับ แต่ที่มากับรถเนี่ยนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะแบบในกล่องเลยนะฮะแบบนี้จะเป็นแบบ เอส เอ็ม ดี นะครับ ก็คือใช้หุ่นยนต์ประกอบนะครับ ใช้หุ่นยนต์ประกอบ ก็โดยแรกๆที่ผมซ่อมใหม่ ผมก็จะใช้ซีแบบนี้นะฮะ <coughs> ในการเปลี่ยนแต่ว่าพอสักระยะหนึ่งผมก็ได้เปลี่ยนมาใช้ซีแบบนี้ ซึ่งมันจะเหมือนกับติดรถเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้มาน่าจะปีกว่าแล้วนะครับ ซีแบบแบบนี้นะฮะที่เป็นแบบ เอส เอ็ม ดี เนี่ยนะฮะนะครับก็ใช้ไปทีนี้หลักการที่มันเสียนี่ก็คือข้างในนี้มันจะมีน้ำมันอยู่นะครับนะครับ ทั้งสองแบบพวกนี้นะมันจะมีน้ำมันอยู่นะครับ เป็นซีแบบอิเล็กโทรไลต์นะครับพอใช้ไปนานๆเกินสิบปีน้ำมันมันก็แห้งนะครับ มันก็เสียนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีซีแบบใหม่จริงๆก็ออกมานานแล้วแหละนะครับ แบบนี้นะแบบแทนทาลัมนะครับ แบบแทนทาลัมนะฮะก็ผมได้ลองใช้ไปในรถลูกค้าหลายคันแล้วนะนะครับ ใช้ซีแบบแทนทาลัมนะครับเนี่ยลองใส่ไปแล้วนะถ้าที่ดูเนี่ยก็คือแกะใส่ไปแล้วนะก็ใช้มาก็ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะครับ ก็พบว่าใช้ได้ดีนะครับ ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ถ้าใครมาซ่อมนะครับ ก็จะพยายามเปลี่ยนเป็นซีแบบแทนทาลัมนะครับ ก็จะเป็นซีแทนทาลัมให้นะครับนะครับสำหรับท่านที่มาซ่อมนะฮะในราคาเดิมนะครับ ราคาเดิม 900 บาทนะครับ แต่จะเปลี่ยนเป็นสีแทนทาลัมก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นสีแบบใหม่ คือมันไม่มีน้ำมันนะครับ มันจะไม่มีโอกาสแห้งนะครับ ก็ก็น่าจะเกินสิบปียี่สิบปีสามสิบปีอะไรก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าสีแบบนี้มันไม่มีน้ำมันนะครับ ไม่เหมือนสีแบบแบบเดิมนะครับนะฮะพอครบสิบปีแล้วก็ต้องมาซ่อมใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับ โอเคครับ